ความคืบหน้าเกี่ยวกับ สงครามอิสราเอลฮามาสท่ามกลางการจับตาเรื่องที่อิสราเอลจะบุกเมืองราฟาเร็วๆนี้หรือไม่ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่รัฐบาลสหรัฐอนุมัติกฎหมายสนับสนุนแพ็กเกจใหญ่ ชุดเดียวกับที่ให้เงินสนับสนุนยูเครนนั่นแหละ เพราะว่า ก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นการสนับสนุนไปยังอิสราเอลด้วย ทีนี้เนี่ยหลังจากผ่านพ้นกฎหมายไปก็ดูเหมือนว่าจะมีการส่งสัญญาณอีกครั้งว่าอิสราเอลกำลังเตรียมจะบุกเมืองราฟา ซึ่งเป็นเมืองทางตอนใต้สุดของฉนวนกาซาและเป็นเมืองที่คาดว่าน่าจะมีชาวปาเลสไตน์หนีไปอยู่ที่นั่นมากถึงหลักล้านคน เพราะว่าเมื่อวานนี้กับโฆษกรัฐบาลอิสราเอลออกมาประกาศว่าอิสราเอลนั้นกำลังเดินหน้าปฏิบัติการภาคพื้นดิน แม้ว่าโฆษกรัฐบาลจะไม่ได้ให้รายละเอียดว่าปฏิบัติการที่กล่าวถึงเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ แต่หลังจากที่มีการประกาศนี้ออกมาก็มีการคาดการณ์นะครับว่าปฏิบัติการที่ว่านี้น่าจะหมายถึงเมืองราฟา ซึ่งเป็นพื้นที่เดียวที่เหลืออยู่ในฉนวนกาซาที่ยังไม่เคยมีการสู้รบดุเดือด และอิสราเอลก็เคยออกมาประกาศหลายครั้งว่าจะบุกเมืองนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วย นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ แล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวที่อาจจะต้องจับตา แล้วก็สร้างความกังวลมากขึ้นว่า อิสราเอลจะบุกเมืองราฟา เร็วๆนี้หรือไม่ โดยในเวลานี้ดูเหมือนว่าแผนการบุกเมืองราฟาของอิสราเอลน่าจะใกล้เกิดขึ้นแล้วแหละครับ เพราะว่านอกจากการเปิดเผยของโฆษกรัฐบาลอิสราเอลนั้น เมื่อวานนี้กองทัพอิสราเอลก็ออกมาเปิดเผยในลักษณะที่เป็นการส่งสัญญาณคล้ายๆกัน โดยบอกว่าทางกองทัพได้ระดมกำลังพลสำรอง 2 กองพันเพื่อปฏิบัติภารกิจในฉนวนกาซา การเปิดเผยของรัฐบาลและกองทัพยังถูกตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับ ว่าสอดคล้องกับภาพถ่ายดาวเทียมที่เผยแพร่อยู่บนโลกออนไลน์ตอนนี้ เพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่ามีการติดตั้งเต็นท์สี่เหลี่ยมสีขาวจำนวนมาก ใกล้กับเมืองข่านยูนิส ห่างจากเมืองราฟาไปทางตอนเหนือประมาณ 5 กิโลเมตร ซึ่งก็เป็นไปตามการเปิดเผยก่อนหน้านี้ บอกว่ารัฐบาลอิสราเอลได้สั่งซื้อเต็นท์จำนวนมาก เพื่อเตรียมไว้สำหรับการอพยพพลเรือนออกจากเมืองราฟา ก่อนจะเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดิน นี่เป็นการส่งสัญญาณที่แทบจะเรียกได้ว่าชัดเจนที่สุดแล้วแหละครับ ว่าอาจจะมีการบุกเมืองราฟาเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรือไม่ แต่ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายกังวลกันมากๆ เพราะว่าเมืองราฟาเป็นที่ลี้ภัยแห่งสุดท้ายของชาวปาเลสไตน์จากทั่วฉนวนกาซา หนีมาหลบอยู่ที่นี่ มีการประเมินกันนะครับว่ามีพลเรือนมากกว่าครึ่งหนึ่งในฉนวนกาซาซึ่งมีอยู่ทั้งหมดราว2,300,000 คน อยู่ในเมืองราฟาตอนนี้ ซึ่งหากจะพูดกันจริงๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากเลยครับ ถ้าจะอพยพคนกลุ่มนี้ แล้วก็หาที่พักพิงให้กับคนจำนวนมากถึงนับล้านคน แต่ว่าอิสราเอลก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่ายังไงก็ต้องบุกเมืองราฟาให้ได้ เพื่อช่วยตัวประกันที่ยังอยู่ในฉนวนกาซาอีกเกือบ100 คน และก็คว้าชัยชนะเหนือฮามาสตามเป้าหมาย แม้จะมีเสียงคัดค้านจากนานาชาติที่ห่วงความปลอดภัยของพลเรือน ซึ่งรวมถึงสหรัฐที่เป็นพันธมิตรชาติหลักของอิสราเอล ก็เคยออกมาปรามอิสราเอลหลายครั้งถึงแผนการบุกเมืองราฟา จนถึงขั้นขู่เลยว่า ถ้าอิสราเอลบุกเมืองราฟาและทำให้เกิดความสูญเสียจำนวนมากสหรัฐก็อาจจะพิจารณาเรื่องการส่งมอบความช่วยเหลืออิสราเอลอีกครั้ง ซึ่งนายเจคซัลลิแวนที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเรื่องนี้ด้วยนะครับ โดยบอกว่าสหรัฐกับอิสราเอลหารือกันอย่างละเอียดหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ และก็ไม่ใช่แค่การพูดคุยเกี่ยวกับข้อกังวลของสหรัฐ แต่ยังมีการแลกเปลี่ยนมุมมองว่าสหรัฐมองว่ามีวิธีอื่นที่อิสราเอลจะสามารถจัดการกับฮามาสได้โดยที่ไม่ได้มีปฏิบัติการภาคพื้นดินที่เมืองราฟา อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ดูเหมือนว่าอิสราเอลก็ยังคงยืนยันจุดเดิมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าก่อนที่อิสราเอลจะบุกเมืองราฟาน่าจะต้องมีการหารือกับสหรัฐ รวมถึงอียิปต์ซึ่งเป็นอีกชาติที่มีความสำคัญ เพราะว่าอียิปต์ก็มีพรมแดนติดกับเมืองราฟา และจะได้รับผลกระทบ จากปฏิบัติการของอิสราเอล ดังนั้นสหรัฐกับอียิปต์ซึ่งที่ผ่านมามีท่าทีไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรก ก็ต้องคัดค้าน ห้ามอิสราเอลเข้าไปดำเนินปฏิบัติการภาคพื้นดินที่เข้มข้นและเป็นวงกว้างในเมืองราฟาแน่ๆ แต่พอสหรัฐมีท่าทีออกมาแบบนี้ ก็น่าสนใจนะครับ ว่าการตัดสินใจนี้ จะมีผลกระทบอะไรที่ตามมาหรือไม่ ในขณะที่ข้อตกลงหยุดยิงที่หลายฝ่ายกำลังพยายามผลักดันกันอยู่เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้เลย ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของฮามาสบ้างนะครับ หลังจากที่อิสราเอลส่งสัญญาณเตรียมจะบุกเมืองราฟาหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ ฝั่งฮามาสก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหว และเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝ่ายฮามาสได้เผยแพร่คลิปวิดีโอออกมาคลิปหนึ่งในคลิปปรากฏภาพของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งก็คือนายเฮิร์ช โกลเบิร์ก โพลิน เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายอิสราเอลอายุ 24 ปี เป็นหนึ่งในตัวประกันที่ถูกจับ ในอิสราเอลในเหตุการณ์เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว ซึ่งในเวลานั้นก็มีภาพปรากฏออกมาว่าเขาบาดเจ็บสาหัส โดยมีคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าสาเหตุที่นายโกเบิร์กโพลินคนนี้ บาดเจ็บเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาพยายามปาระเบิดมือที่ถูกโยนเข้ามาในระหว่างที่ฮามาสบุกโจมตีเทศกาลดนตรีโนวาทำให้มือของเขาถูกระเบิด จนมีการสันนิษฐานด้วยซ้ำว่าเขาน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว การปรากฏตัวอีกครั้งของนายโกเบิร์กโพลินถือไว้ว่าเป็นข่าวดีของครอบครัวของเขานะครับ เพราะอย่างน้อยก็เป็นการยืนยันว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แต่สิ่งที่น่าสลดก็คือ ภาพของเขาในคลิปวิดีโอล่าสุดปรากฏเห็นชัดเลยแหละครับ ว่าแขนซ้ายของเขา ขาดไปแล้วส่วนหนึ่ง โดยในคลิปล่าสุดนี้นายโกเบิร์ตโพลินนั่งอยู่บนเก้าอี้แบบที่เห็นในภาพนะครับ เล่าเรื่องราวของตัวเอง บอกชื่อ บอกวันเกิด บอกชื่อพ่อ บอกชื่อแม่ เพื่อยืนยันว่าเป็นตัวจริง แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นคลิปที่ถ่ายเมื่อไหร่ โดยมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่านายโกเบิร์กโพลินบอกว่าเขาถูกจับมานานเกือบ200วันแล้วซึ่งก็บ่งชี้ได้ว่าน่าจะถ่ายก่อนวันที่23เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันครบรอบ200วันที่ฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลพอดี จากนั้นนายโกเบิร์กโพลินก็พูดถึงนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูและรัฐบาลอิสราเอลโดยวิพากษ์วิจารณ์ทั้งผู้นำและรัฐบาลอิสราเอลว่าดำเนินการช่วยเหลือตัวประกันล่าช้าพร้อมกับกล่าวโทษว่าการที่รัฐบาลอิสราเอลปฏิเสธข้อตกลงทั้งหมดเป็นอุปสรรคที่ทำให้ข้อตกลงหยุดยิงเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันไม่เกิดขึ้นเสียที เขายังบอกด้วยนะครับว่าความพยายามทั้งหมดของกองทัพอิสราเอลในการช่วยเหลือตัวประกันนั้นมีความล้มเหลว และการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลก็ได้ฆ่าชีวิตตัวประกันที่ถูกคุมขังอยู่ในฉนวนกาซา ไปแล้ว70คน เขายังบอกด้วยว่ารัฐมนตรีของรัฐบาลอิสราเอลได้นั่งทานอาหารเย็นกับครอบครัวในวันหยุดในเทศกาลปัสคา ส่วนตัวของเขาอยากบอกไปยังครอบครัวของเขาให้เข้มแข็งเพื่อรอเขาก่อนที่จะปิดท้ายว่าเขาอยากจะมอบความสบายใจให้กับครอบครัว ในเทศกาลนี้ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นข้อความจากตัวประกันคนล่าสุดที่เพิ่งจะมีการเผยแพร่คลิปออกมานะครับซึ่งก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่นายโกเบิร์กโพลินพูดก็เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอิสราเอลเหมือนกับที่ตัวประกันคนอื่นพูดในคลิปที่ฮามาสเผยแพร่ก่อนหน้านี้ แต่จุดที่น่าสนใจ ก็คือการที่เขาออกมาพูดตัวเลขตัวประกันที่เสียชีวิตไปแล้ว70คน ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับจากที่เดิมทีอิสราเอลออกมาระบุว่าอิสราเอลนั้นเชื่อว่าน่าจะมีตัวประกันที่ยังถูกจับอยู่ในฉนวนกาซาซึ่งน่าจะมีอยู่ประมาณ129คนในจำนวน129คนเนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว33คนแต่ว่าในคลิปล่าสุด ตัวประกันคนนี้ออกมาบอกว่ามีตัวประกันเสียชีวิตไปแล้ว70คนมากกว่าเกินครึ่งของตัวเลขของอิสราเอลเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้แม้จะไม่มีใครรู้หรือว่ายืนยันได้ชัดเจนแต่หากสิ่งที่เขาพูดออกมาเป็นเรื่องจริงก็ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆและหลังจากที่ฮามาสเผยคลิปนี้ออกมารัฐบาลสหรัฐก็ออกมาระบุนะครับว่าสหรัฐได้รับคลิปวิดีโอนี้มาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์แล้วก็ได้ติดต่อกับครอบครัวของนายโกเบิร์กโพลินไปแล้วโดยตอนนี้หน่วยงานช่วยเหลือตัวประกันของ FBI กำลังตรวจสอบวิดีโอนี้อย่างละเอียดเพื่อหาหลักฐานหรือข้อมูลใดๆที่เกี่ยวกับตัวของนายโกเบิร์กโพลินรวมถึงคนร้ายที่ควบคุมตัวเขาอยู่ซึ่งอาจจะมีเบาะแส ปรากฏอยู่ในคลิปด้วยครับ อย่าลืมนะครับเรื่องตัวประกันยังมีคนไทย ที่ยังติดค้างอยู่นะครับ มีตัวเลขอยู่ที่8คน แล้วก็มีการคาดการณ์จำนวนคนที่อาจจะยังมีชีวิตรอดอยู่แล้วก็มีการคาดการณ์ถึงตัวประกันที่อาจจะเสียชีวิตแล้วด้วย เรื่องนี้ยังไม่มีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมอะไรออกมา จากทุกฝ่ายเลยนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.